ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกช่องครับผม อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่ามหาแห่งภาพมวลเด้อพี่น้องเด้อ เนาะมื้อนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางครับผม งวดที่ผ่านมาได้ ห้าศูนย์ศูนย์ ครับผมเนาะ อ่า เข้าเต็มเต็มเด้อพี่น้องเด้ออ่างวดนี้ อ่าผีมาฮ้องบอกพี่น้อง ว่าเลขมันสิออกสามตัวนี้พี่น้อง เป็นตัวใด เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน อ่า ปู่สายาปู่ปู่สุยเด้อพี่น้องเด้อ มารอติดตามไปพร้อมกันครับ
โทรศัพท์บ่ได้อยู่นำปู่ มึงอย่ามากวนเลยปู่บ่ได้อยู่แน่นอน
อื
มันคนบ้านคนเมืองคนกันมันก็อยากอายเขาอยากว่ามึงอยากว่ามึงตายแล้วมึงจะไปพาคนบ้านคนเมือง
ม
เออ
ว่านี่ปู่นั่น
เออ
ไปเกิดไปคันก็ไปแต่ว่าไปคันกันอยู่นี่นำปู่นี่ก็ได้บ่จะจะมากวนกัน
เออ
อืม
คันกวนกันนี่ก็เด้อผู้เฮ็ดหยังขึ้นนี่มึงสิตกนรกซั่นน่ะเว้า
อืม
อ๋อ
วันนี้ก็ อยู่มาผมก็เลยไปฝันเกี่ยวหมู่เขาว่ามันจะออกพวกพวกบ่อยากอยู่วัด
ครับ
อ๋อ
พาเขาไปเที่ยวแน่ว่าซั่น
โอ้
บอกอีแม่พาไปเที่ยวแน่นั่น
เออ
เขาจะมาแทงน่ะไปผู้ส่วนวิญญาณกันอาลาดน้ำโขงจัดเท่ามือนี่แหล้ว
โอ้
ลองน้ำโขง
โอ
เอาไปลองน้ำโขงเลย้ หัวตกใส่นอกบัด
ว้าย
อันนี้ลองน้ำโขงได้ทำยังจัดเลยเหรอ
โอ้เอิ้นไป
เออ
โอ้
ไปกี่
มากับพวกเขาเยอะไทยบ้านกับมิดบ่ควรเลย
เออ ครับ บ่มาจักเทื่อเลย
มาจากเถื่อ
เท่าเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้เขาจะเอาไปลองลองน้ำโขงเลย
เออ
ลองน้ำโขง
โอ้
ไปน้ำน้ำอาดลาดเลย
ไปพวกโลกมันกว้างกันเนาะ
เออขี่เรือบ่
เออเออ
เออแต่ว่า
ขึ้นมา
เออ
ไอ้มึงพญานาคบอกเรียกดีเขาบอกกูเลยเด้อ มีจัด
<laughs> ก็ไปยังน่ะบอกมาบอกเยอะมาบอกได้เต้
ก็จัดเลยบ่เห็นเลย
บ่เห็นมาเลย
เออ
อืมมีดอนซ่อนเลยติ
เอาหันที่ว่าห้าศูนย์ศูนย์ปู
อันนั้นศูนย์ปูนะผลฝันมือเลขสิออกนะ
เพิ่นฝันว่าไดปู
เพิ่นฝันว่าเขาเงินหน่อยห้าร้อย
โอ้
เราก็ซื้อซื้อห้าร้อยนะเราก็ซื้อตัวเดียวตัวอื่น้
โอ สามตัวเลยเม็ดเดียวเลย
อืม
โอ้
วันนี้เพิ่นก็มาหยอกพ่อพญาศูนย์นี่ล่ะนี่ก็พญาศูนย์เอาเพิ่นซื้อเลขแล้วมาหยอกพ่อกันอยู่
เออ
อ่า
ศูนย์ศูนย์ซื้อเอาศูนย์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 ซื้อเอาศูนย์ศูนย์ยังบ่เว้ายังบ่เว้าเพิ่นว่าจังซี่
อ่า เออเออ
เออบ่เสือเลยว่าติ
เออบัดคำเว้าเอาศูนย์ศูนย์นี่ดี
ออกศูนย์ศูนย์ลางซ้ำเต้
โอ้
ป้าดตัว บอกไผกับวิไผเสื้อ
เราก็พันมือสุดท้ายแล้วก็บ่มีคนเขามาวัดแน่น่ะนะ
อ่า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 ไม่
ก็มีแต่เว้าหยอกกันสิก็มีแต่ทุ่มออกก็มาวัดยามเช้าเว้า
อ่า
เออ
เขาเจ้าฟังอยู่
โอ้
เขาเจ้าก็ว่าโอ้ยยามใดก็ฟันแต่ว่าสี่ร้อยบ่เห็นว่าบ่ออก
อ่า
ว่าฟันห้าร้อยอีกแล้วว่าซ่าน
อ่ามาฝันถ้าโดนกับสี่ร้อยถ้าโดนกับห้าร้อยเต้
เออ
โอ้
เออบ่ออกคือศูนย์นี่ลีเอ้า
อ่า
พี่บ่าวก็ต้องก็บอกคนตัวนี้เนาะ
แต่ว่ามาหันนั้นห้าร้อย แล้วก็บอกให้ซื้อศูนย์ศูนย์เด้อศูนย์ศูนย์เด้อเต้ โอ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกกับเขานี่ดอกบ่ได้บอก
้ ครับ
ซุมนั้นดอก
อ่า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 
ไปเถอะบ่ใช่แหวงแล้วเขามาประจำมันล่ะซื้อซื้อห้าร้อย
อื ม
อืม
น่ะ
ก็ซื้อ
บ่ตัดเลยบ่ปูปู
บ่เพิ่นก็ซื้อซื้อบนอย่างเดียวเพิ่นซื้อสิบบาทมันสิบสองมาสิบสามบาทนี่
ป๊า ดคือว่าสิเอาโยมใส่คักๆเลย
โอ
ล่ะ
โอ
ซื้อ้ห้าร้อยเถอะ
้
เอาบนตัวเดียวเลยห้าร้อยว่าท่าน
ว่าที่ เอาจังๆเลยสามตัวบ่ตัดบ่เม็ดเลย
มันตัดพ่อเมีย
พาดโถ
อืมงวดที่แล้วนี่ว่าสามตัวบ่ตัดคันตัดนี่ไม่ได้สองตัวล่างเนาะ
อ่ามัน อ่า เพราะว่ามันศูนย์ๆเนาะไผก็สิอยากกระนั้นอยู่แต่ฝันได้จังซั่นเด้เนาะ
เออวันนี้งวดนี้ฝันว่าจังไดก็ปู่ฝันว่าจังไดก็งวดนี้
โอ้ยว่าพูดพูดเนี่ยผมมั่นใจว่ามันจะเข้าดอกเลขนั่น
เออ
เพราะว่ามันเคยมาตั๋ว
เอาความความฝัน คือความฝันเนาะปู่
อ่า
งวดก่อนมันก็ตั๋วเรา
เอาคือว่าก่อนออกพรรษาแล้วนี่คือว่าเขามาบอกกัน
ฮะ
เขามาบอกตัวใดกันว่างั้นว่าสิออกพรรษาแล้วว่างั้น
หกห้าหกหกก้อนนั่นผู้ให้เขาเจ้าถืออยู่หกห้าหกเจ็ด
เออ โอ
หกห้าหกเจ็ด
้
เออ
อืม
มันก็ถืออยู่ผู้ซื้อจักบาท
ครับ เออ
ออกหกห้า
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ถือแน่พวกละพันสองพันพวกละ
โอ้ครับ
ห้าตัวหกตัวหรอก
อืม
ผู้นั้นมันบ่ถือมาโดนแล้วแต่พุ่นมาแล้วบ่ถือเรือผู้ก็เลยว่าเมื่อนั้นเขาเจ้าหกห้าหกเจ็ด
เออ
อ่า
เอารถกันยังได้ร้อยจังซี่งวดมันนอน
โอ้ครับผม
โอ้มันออกหกห้าออกหาเก้าล่าง
ว่านี่
อืม
ผู้บ่ซื้อผู้ซื้อเลยบ่ออก
โอ้ครับ
ผู้เป็นสายาหลวงพ่อสุยแล้วดอก
เออคันซื้อมัน
เออ
บอกเขาเจ้าสองศูนย์มันก็ออกสองหนึ่ง
บ่ออกรถ เออ
เออ
บอกแปดศูนย์มันก็ออกเก้าศูนย์นี่เราผู้หลวงพ่อสุยสนอง
<laughs>
เมื่อนี้ผู้สิบ่บอกสนอก
เออ
เออ
ผู้ให้ตัวใดก็สิบ่บอกคันข่อยบ่บอกคันข่อยบอกมันออกดอกเลขคันข่อยบ่ซื้อสนอก
เออ
เออ
เอาบ่ต้องบอกไทบ้านบอกกล้องนี่บัดนี้ปู่
เออ
เรียกว่าหกห้าหกเจ็ดบอกเขาเจ้านั่น
เออออกซ้ำ
มันออกซ้ำ
โอ
เออเอาวางสอ้งสามมื้อคือว่าปู่
เจ้าผู้เพิ่นบ่ซื้อ
ว่าปู่ไปไสหั่นปู่ว่าผู้ใดมาฮ้องบอกหั่น
บาดงวดร้องหันก็มันออกไปแล้วบอกมันออกศูนย์นี่
เออ
น่ะ
เออ
มันออกไปมันฝันมันออกมันฝันนั่นละ
เออ
อืม
ฝันมันก็เขากูก็ว่าเลขข่อยนี่รักเจ็ดได้หรอจังซี่เขียนยังพุ่นเลยก็เลยว่าเจ็ดสี่เจ็ดแปด
เออ อืมอืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สนองบอก
อืม
บาดเขาเรียกออกมาเว้ยพ่อตัวนั่นหลวงพ่อสวยเป็นยังไงสนอง
อืม
<laughs> ว่าบางสองมื้อนี่แม่ปู่ว่าไปบ้านกลับมานี่ไหม
วางมือสิไปนั่นไปผู้ไปเขามาเมื่อวานนี้วางมือ
เออ เออเออ
อ่า
สิไปมันก็
ตอนมื้อสิไปเขามาบอกว่าไงก่อน
เขาก็ว่าอันนี้ล่ะว่าเลขรู้เรื่องเลขนี่ล่ะ
เออ
น่ะ
ผีอยู่นี่นะ
เออจักพี่นี่อยู่ใส่สวนเรื่องเลขให้ฟัง
คือในฝันในฝันนิมิตนิมิต
อยู่ในฝันเอออยู่ในฝันเขาก็ว่ากูจะซื้อเลขตัวนี้บาทนี่ว่าสั่นซื้อเลขว่า
เออเออ เออ
โอ้
ตัวไหน
อืม
เรียกว่า
อ่ะ
สี่หก
ครับ
กับหกศูนย์ว่าสั่น
โอ้
ผู้ก็เลยเสนอขึ้นว่าสิ
คือเขาเจ้าคุยกัน
ยังมันเศร้า เออก็เลยบอกว่าโอ้ยสูยังมาเห็นแต่กระดูกกูเลยสูเดี๋ยวกูจะกูจะไม่ได้กินเขาก็ยังบินไปใส่บาตรบอกไม่ออกตัวที่บอกคนหันไปบินใส่บาตรกูสันละเถอะว่า
เออ
เออ
คือเขาเถียงกันมาบ่ปู่
เออเขาเถียงกันว่า
เลขออกตัวไหนจังซี่บ่
แต่ว่าท่านว่าออกตัวไหนกูจะซื้อเลขมาจังซี่
โอ้เพิ่นว่าในฝันอ่าคุณจะซื้อเลขตัวนี้
เออ สี่หกกับหกศูนย์ว่าท่าน
โอ
อืม้
กูก็เลยสั่งเขาว่าเขามาตัวแล้วเอาไว้เขาว่า
เออ อา
เยอะจะมาตัวที่กูเลยกูจะมาสันเขาไม่ออกบินหันบินใส่บาตรกูละสันดอก
เออยามไปอั่น
อืม
เออ
บิณฑบาตไม่ออกก็สิถามก็จักสิว่าจั่งใดติ
ตามนี้ดีที่ไม่ออกกัน
เอ้าซั่นแหล้วซั่นแหล้ว
ตัวไหนกู คันเขามาบอกกันโอ้ยความฝันข่อยเนาะเขาทำนี่เนาะ
เขาบ่บอกจักสิว่าจั่งใดฝันอยู่ติ
เออ มาเมื่อบ้านสองคืนกลับมาคืนหนูจะได้มาสีมาซอยอีก
เออ
เออ
เฮ้ยก็ยังว่าเลขมันสิออกตัวนี้บอกว่า
โอ
เออ
จักมัน้ ไผเว้าเด้นี่อันหูได้ยินความฝันนั่น
เออ
เอ้า โอ้ โอ้ เพิ่น เพิ่นมาย้ำอีก
ตัวไหนว่าซั่นเว้ากันเขาเจ้ากัน
เออ
อืม
ศูนย์สี่หกบอกว่าซั่น
โอ
อื้ ม
มันวันจังซี่ล่ะจักมันสิมันจังไดความฝันเนาะ
เอ
เออแม่นปู่
จมอีกมื้อเช้านี่โอ้
อ
อืม
ยนี่ล่ะกูสิมาสันเขาอีกแล้ว
เออ โอ้ บาดนี้มา มาบอกเป็นตัวเลยว่ามันสิออกตัวนี้
อืม
ศูนย์สี่หกว่าซั
โอ่
นแต่ว่ามันนั่น
้ ที่แรกว่าสี่หก
เออแต่ว่าส่วนตัวฝันคือที่แรกกันเราสี่หกกับหกศูนย์
เออ โอ
โอ้้
สี่หก
แต่ว่าซุ่มเก่านี่มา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 
เสียงใหม่
เออเป็นหูปูนี่มันได้ยิงหมูก็บ่ได้ขึ้นน้ำเหลงน้ำเบือหยังดอก
เออ
ครับผม
แล้วคนบ่ค่อยเล่นเนาะบ่ค่อยน้ำเหลงมันยังมาฝันเกี่ยวเขา
อ่าบ่บ่ได้สนใจ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องมีฝากไม่ออกพร้อม เพราะว่าไปบิณฑบาต
คันไม่ออกถามก็บอกข่อยฝันเด้อว่าจังซี่แหล้วบ่ได้ว่าได้บอกเลขเด้อข่อยฝันเลขฝันว่าจังซี่เนาะ
<laughs> เออ ต้องมีคำถาม
อืม
ต้องมีคำตอบให้ไม่ออก
เออไม่ออกใกล้มือจนตัวใดเราปูจังซี่
โอ
เอ
นะ
อ
โอ้ข่อยฝันจังซั่นจังซี่ซั่น
้ เออ
อืม
เขาบอกจังซี่ก็บ่ได้บอกบ่ได้บอกเลขข่อยฝันก็ว่าจังซี่ก็ไม่ออกเลย
เออ
แต่ว่าป่านนี้เขามาบอกว่าเลขมันสิออกบ่ปู่
ฝันคือแรกเขาสู้กันว่าเลขกูจะไปซื้อเลขตัวนี้ตัวนี้มันจังซี่ตัวไอ้
ครับผม
ตัวสี่หกกับหกศูนย์นี่ล่ะ
เออ
อา
กูจะไปซื้อเลขตัวนี้ล่ะว่าท่าน
อืมเออ
เออ
ก็เลยหูเมื่อ
อืม
เออ
บ้านเมื่อไหร่มาบ้านในสองคืนกลับมาอีกเมื่อคืนบ่
เออ
เฮ้ยกูว่าเลขสิออกสี่หกศูนย์ดิว่าซ้า
โอ
โอ
น้
โอ
โอ้มัน้ สี่หกศูนย์ออกศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
เออออกศูนย์สนานี่ล่ะ
โอ้
อื
มันสู
โอ
ม
มันเบาอีกก็ตื่นขึ้นมาอีก
้ ครับ
อันก็ฝันว่าได้ฝันโดนๆได้ฝันนั่นเองงงว่ากัน
อืม
อืม
ก็มาจมพวกเขาล่ะนี่ล่ะวันกูสิมาสันเขาอีกกันไม่ออกถามกูก็สิบอกกันว่า
เออๆๆๆ
เออ
จักสิว่าบอกไม่ออกจั่งใดติ
สิบอกว่าจังได๋ดอกว่าตัว
อืม
<laughs>
เด้อกูกูจะทำบินสบายกูกินละสนอก
ว้าย มันก็บ่แน่เดะปู่เอ้ย
เออ
ออกพรรษามา
เออ
ประเดิมให้สามตัวแตกปานสิดังเลยเดะ
แม่นแล้ว
ปานสิเต็มบาตรเลยเดะบาดนี้
เออ
ได้รถยู่พร้อม
งวดงวดก้อนงวดหกหานก็บอกเขาเจ้าก็บ่ซื้อจักบาทปูนั่น
เออ ๆเอาผู้บอกก็
อืม
ปูบ่ซื้อบ่ผู้ใดอีกตัวซื้อไหนปูยังขาดปูซื้อมันบ่ออกมันสวยจังดอก
เออ ดีแล้ว
ให้หมู่เจ้าศึกษาแล้วว่าจังซี่
เออ
อืม
ออกอีหลีละหกหาโอ้ยพี่บ้า
หมู่หมู่เจ้าถูก หมู่เจ้าถูกปู่ก็มี เอ่อ
แล้วเจ้าก็
ข้าวสารพอดีติ
ก็ใส่ให้อยู่เทื่อละร้อยอะไรอยู่
อื
นั่นแหล้ว
ก็ได้
ม
ก็จั่งซั้นตั่ว
มันก็ที่จริงก็บ่ได้ก็เป็นบาทกันเรื่อยอยู่บ้านมันบ่ถึงเลขก็ได้อยู่
เออ
เออ อา ซั้นแหล้ว
เขาเจ้าก็ใส่ให้เทื่อละยี่สิบเทื่อละสี่สิบเราถ้าเพิ่น
เออๆ
อ๋อครับผมอืม
ซื้อดงมันมอง
หมาย
โอ
คันเขา
ว่าบ่ขาด
้
เจ้ามันเนี่ยเออ
เนาะปู่เนาะ
อื
แม่นผู้บ่บอกเขาเจ้ามันเนี่ยเขาเจ้าก็ใส่เทื่อละร้อยอยู่
ม เออ ๆ ๆ ๆ โอ
มันก็บ่ขาดดอก
้
เออ
แขนเป็นแขนพี่น้องบาดนี้
อืม
เออ เขา เขามาย้ำให้อีกก็ศูนย์สี่หกว่าติ
เออศูนย์สี่หกมัน
โอ้ สามตัวเลย
อืม
อืม เอาพี่น้องเม็ดเดียว
อืม
เนาะ ปู่หยังล่ะ
ปูสุย
โอ้
ผู้สุยผู้สุยเลย
โอ้ยซื้อแม่ปู
เจ้าซื้อแท้จากอายคนเนาะผู้สุยว่าแต่กัน
โอ้ เอาเอาพี่น้องเอ้ย
มันบอกตรงมัน
เอ่อปู
มันบอกมันจากสุยว่าแต่
เออ
ปูย่านบ้าน
มันเทื่อละแต้มขึ้นแต้มลงมันซื้อมันบอกเลย
คันคันใส่ซื้อปูสุยเข้าไปบ่สุยได้อบัดนี้
จน
เออ
จนใส่สายยาวรับมาที่มันไม่ออก
เข้า
เออ
ให้สายยาวเอาผู้สุยอยู่แล้ว
ตรงเลย เออ เอาอ่าแคปหน้าจอเฮงๆปังๆครับผม